บอกนะพี่บอลนี่ยังเคยเดาะบอลนะในรายการคนกล้าท้าดวลทางช่องห้ามาแล้วด้วยอีกโอ้โหถือว่า เป็นหนึ่งเป็นดาราได้เลยนะเนี่ยออกทีวีบ่อยมากนะฮะ ล่าสุดนะอย่างที่บอกนะครับพี่บอลนะครับเคยบันทึกเทปนะฮะ การเดาะบอลรายการท้าบันทึกโอ้โหรายการนี้ดังมากนะครับทางช่องเก้าเป็นการเดาะบอลนะฮะจากหน้าห้างของเดอะมอลล์บางแคขึ้นไปชั้นสี่โอ้โหตอนนี้ทำอะไรครับถอดเสื้อแล้วหนึ่งตัวปรบมือ โอ้โหนะถอดเสื้อได้ด้วยนะครับ แต่นี่สักพักนี่แกถอดกางเกงออกอะดูนะ กางเกงไม่พอนะสักพักแกถอดกางเกงในออกด้วย ตอนนี้เป็นการใช้หน้าแข้งเดาะบอลครับโอ้โหว่าเป็นทักษะขั้นสูงนะครับในการใช้หน้าแข้งเดาะฟุตบอลเพราะว่าหน้าแข้งนี่เราจะ control ลูกฟุตบอลนี้ได้ยากนะครับ นอกจากนะพี่บอลนี่เคยเดาะเคยเดาะฟุตบอลขึ้นเดอะมอลล์บางแคชั้นสี่มาแล้วนะฮะ แกเคยเดาะบอลเปิดตัวสินค้าให้อาดิดาสที่สิงคโปร์มาแล้วด้วย เดาะบอลรายการ Junior Soccer League ที่ประเทศฮ่องกงมาแล้วไปหลายประเทศมาก มีการเอาลูกบอลวางเหนือศีรษะโอ้โหลงไปนั่งดอกก็ได้ปรบมือ ไม่ธรรมดาครับไม่ธรรมดานะฮะ อย่างที่บอกนะเกียรติประวัติที่สำคัญเลยที่ผมชอบมากเลยนะครับอย่างที่บอกพี่บอลเนี่ยเป็นเยาวชนไทยคนเดียวที่ไปเดาะบอลตัวต่อตัวกับไมเคิลโอเว่นนะฮะตอนที่โอเว่นเนี่ยนะนำทีมลิเวอร์พูลมาเตะฟุตบอลกระชับมิตรกับทีมชาติไทยของเรามาแล้วนะที่สนามราชมังคลากีฬาสถานนั่นเอง นะ แต่ว่าพี่บอลนะฮะตอนนี้นะครับไม่แน่ใจยังเล่นอยู่หรือเปล่าแต่จำได้ว่าเคยเป็นนักฟุตบอลเล่นะฟุตบอลเล่เป็นกีฬาใหม่นะครับที่นำวอลเล่กับฟุตบอลมาผสมผสานรวมกันนะครับเป็นการเตะฟุตบอลข้ามเลนไปข้ามเลนมานั่นเองนะครับตอนนี้พี่บอลนี่เตะเป็นทีมชาตินะฮะนักกีฬาฟุตบอลเล่อยู่ แต่ปัจจุบันนะครับเนี่ยที่เกียรติประวัติที่สำคัญเลยนะครับตอนนี้พี่บอลนะครับเป็นผู้ช่วยผู้ฝึกสอนนะฮะทีมฟุตบอลเยาวชนทีมชาติไทยนะในรุ่น สิบสอง ปีและ สิบสี่ ปีด้วยนะตอนนี้โอ้นอกจากเดาะบอลเก่งแล้วยังเป็นนะผู้ฝึกสอนที่ดีได้ด้วย นั่งลงมาอีกแล้วครับตอนนี้นั่งแล้วจะไงจะทำอะไรครับ โอ้โหพลิกหน้ามาด้วย โบกมือเดียวโบกมือ สุดยอดมากนะครับสุดยอดมาก ท่านี้นะหาดูได้ตามเขาดินนะครับท่าคล้ายๆกับแมวน้ำที่โชว์ตามเขาดินเลย พี่บอลบอกแล้วนะครับว่าการเดาะบอลนี้ไม่ใช่เรื่องยากนะครับแค่มีทักษะเทคนิคนิดเดียวเองเดี๋ยวสักสักครู่หนึ่งเดี๋ยวให้พี่บอลเดาะบอลโชว์เราเสร็จแล้วพี่บอลจะมาบอกเทคนิคเล็กๆน้อยๆในการเดาะบอลให้เราทราบกัน นั่นแน่ใช้ส้นเท้าเดาะด้วยมีการไขว้นะครับ ขึ้นมาที่คออ่าปรบมือ